สามเหลี่ยมมีสามมุมครับสามมุมก็คือสามเหลี่ยมงงไหมครับเอาละครับถ้าเกิดคุณคิดว่าผมกำลังยืนอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมจริงๆแล้วล่ะก็สายตาคุณกำลังหลอกตัวเองอยู่นะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าสามเหลี่ยมนี้ลอยอยู่เหนือหัวผม ก็ผิดอยู่ดีนะครับนี่คือผลงานทางสถาปัตยกรรมที่มีชื่อว่างูกลืนรูปสามเหลี่ยมครับเอาละครับต่อไปนะครับ นี่ดูคล้ายขนมเค้กไหมล่ะครับแต่ว่ารสชาติมันไม่อร่อยเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วนี่คือวงล้อสำหรับทดสอบสายตาแบบล่าสุดที่ทีมงานของผมพัฒนาขึ้นมาต่างหากครับถ้าเกิดคุณเชื่อในสิ่งที่คุณกำลังเห็นนี่แล้วก็จะเห็นชัดๆว่านี่คือวงล้อขนาดยักษ์มีแถบสีสามสีก็คือสีดำสีขาวและสีน้ำเงิน ไม่ต้องบอกก็รู้อยู่แล้วนะครับเอาละครับแต่ว่านี่มันไม่ใช่วงล้อธรรมดาแน่นอนครับเราจะใช้ไฟฟ้าเป็นตัวช่วยเพื่อการหมุนด้วยความเร็วสูงทีเดียวครับคำถามของผมก็คือเมื่อวงล้อนี่เริ่มหมุนไปเรื่อยๆจนกระทั่งหยุดหมุนอีกครั้งหนึ่งมันจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์สิ่งหนึ่งขึ้นนะครับและผมอยากจะทราบว่าสิ่งนั้นคืออะไรคุณทราบหรือเปล่าล่ะครับคุณเอริชมันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ
เราต้องหัวหมุนแล้วก็หมุนกันแน่เลยค่ะคุณบอนนี่ เราจะเห็นอะไรเมื่อวงล้อนี้หมุน ข้อ1สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสีน้ำเงินข้อ2วงกลมขดซ้อนกันสีแดงหรือว่าข้อ3วงแหวนสีเหลืองสเตฟานคะ เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนไหมคะ
อืม ก็ไม่เชิงครับไม่เชิง โอ้เป็นคำถามที่ยากดีนะฮะ
ฉันก็ว่างั้นแหละค่ะคิดว่าข้อไหนดีคะ
สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนไม่น่าใช่นะครับไม่น่าจะเป็นไปได้ ส่วนวงแหวนสีเหลือง อาจจะใช่ น่าจะขึ้นอยู่กับความเร็วของมอเตอร์ที่อยู่ข้างหลังนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
มันจะหมุนเร็วมากค่ะเร็วมากๆเลยความเร็วสูงสุดเลยค่ะ
เร็วมากเหรอ งั้นเอาไงดีอะเหมือนในเรื่อง ทอมกับเจอรี่ไงครับ <laughs> มีตอนหนึ่งที่วงแหวนหมุนทอมก็วิ่งไล่เจอรี่อยู่แล้วจู่ๆวงแหวนก็เปลี่ยนสีเจอรี่กระโดดเข้าไปแล้วก็หายไปเลยเทคนิคของการ์ตูนนะครับ
เหรอคะ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะ
ผมก็ตอบว่า เราจะเห็นวงกลมขดๆสีแดงครับ
อือหือ
ขอตอบข้อ2ครับแน่นอน
เราจะเลือกให้เลยค่ะเป็นการยกตัวอย่างที่ดีมากเลยบางทีทอมกับเจอรี่อาจจะช่วยคุณก็ได้นะคะ ค่ะ มาทางคอร่ากันบ้างวงแหวนสีเหลืองสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินหรือว่าขดวงกลมสีแดงค่ะ
ค่ะใจจริงฉันก็อยากตอบว่า จะเห็นวงแหวนสีดำนะคะแต่ว่ามันไม่มีในช้อยส์เนี่ยสิถ้างั้นเอายังไงดีเลยเนี่ย
ไม่มีค่ะ
ลองถามผู้ชมด้านหลังดูสิ
อ๋อจริงด้วย
โอ้ไม่ได้ค่ะไม่ได้เด็ดขาดค่ะ
<laughs> อืม ฉันคิดว่า ฉันยังไม่กล้าเสี่ยงค่ะเอาเหมือนกันดีกว่าไม่สิฉันต้องเสี่ยงขอแต่ว่าวงแหวนสีเหลืองค่ะ
แน่ใจนะคะ คุณเลือกวงแหวนสีเหลืองนะคะโอเคตัวเลือกข้อ3ขอร่าคิดว่าอย่างนั้นเลยตอบข้อ2ค่ะขอโทษค่ะ <laughs> ข้อ3ต่างหากค่ะตอนนี้ได้เวลาไปพิสูจน์ให้หัวหมุนกับคุณบนนิ่งแล้วนะคะ
คุณผู้ชมทางบ้านอาจสงสัยว่าผมกำลังจะทำอะไรกันแน่เนี่ย แต่ว่านี่ไม่ใช่การหลอกลวงแต่อย่างไรครับ แต่เราจะมาเริ่มต้นการหมุนวงล้อณบัดนี้ และในอีกไม่กี่อึดใจเราก็จะมองเห็นวงแหวนนะครับ ถ้าตั้งใจดูอีกนิดนึง เราก็จะเห็นว่าเป็นสีเหลืองครับ ครับเราเรียกโทนสีเหลืองแบบนี้ว่าอะไร ผมขอเรียกง่ายๆว่านกคานารีก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ทุกท่านก็คงเห็นกันแล้วว่าข้อ 3 คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ดีใจด้วยครับ แล้ววงแหวนที่เกิดขึ้นได้อย่างไร ก่อนอื่นขอบอกให้อึ้งก่อนนะครับว่ามันไม่มีสีนะครับ แต่ที่เราเห็นเป็นสีนั้นก็คือภาพลวงตาครับ สมองของเราได้ทำการบันทึกข้อมูลของสีเอาไว้แล้ว สิ่งที่จะเกิดตามมาก็คือดวงตาจะรับรู้เพียงแค่ความยาวของคลื่นวงแหวนเท่านั้นเองครับแสงที่สะท้อนบนพื้นผิวที่ต่างกันทำให้ความยาวของคลื่นไม่เท่ากันไปด้วยนะครับ การหมุนวนแบบนี้ทำให้สมองเกิดการรับรู้เรื่องสีแตกต่างออกไป ซึ่งน่าตกใจใช่ไหมล่ะครับ เซลล์ที่ทำหน้าที่รับรู้การมองเห็นบนเรตินานั้นมี2แบบครับ เซลล์แรกคือเซลล์รูปแท่งทำหน้าที่รับภาพขาวดำและเซลล์รูปกรวยทำหน้าที่รับภาพที่เป็นสีครับ ซึ่งสีที่รับมาน่าจะเป็นสีน้ำเงินแดงและเขียวเท่านั้น หลังจากนั้นสมองจะทำหน้าที่ประมวลสีเหล่านี้ออกมาเป็นสีอื่นๆต่อไป เอาละครับ ในกรณีของเราเซลล์รูปแท่งคงต้องใช้เวลาในการประมวลผลกันนานหน่อยจริงไหมครับเพราะว่าการที่วงล้อหมุนเร็วขนาดนี้เซลล์รูปแท่งจะไม่สามารถดึงความเป็นสีขาวดำแยกออกมาได้ข้อมูลที่ส่งไปยังสมองจึงเป็นความสับสนจนทำให้เกิดการประมวลผลออกมาว่าเป็นสีเหลืองแทน พูดถึงสีเหลืองวันนี้ผมว่าคุณสวยมากครับ คุณอริชมันครับ